เอาแล้วนะก็กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Lan za gaming อีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันตอนนี้นะครับ ตอนนี้นี่นะ ก็อย่างที่จำกันได้เป็นไปได้ใน part ที่แล้วเนี่ย airi ของผมเนี่ยนะ ก็ได้ถึงเลเวล5ไปที่เรียบร้อย และวันนี้นะฮะ เห็นเจ้าเหรียญนี่ปะ เราจะทำให้มันถึงเลเวล10ให้ได้ มาดูกันว่าเหรียญ 9,000 เนี่ยมันจะพอไหมจริงๆก็กะจะถึง 10,000 แหละแต่ก็ขี้เกียจเล่นละก็เลยมาเท่านี้พอนะทุกคนเนาะ โอเค เพื่อไม่การเสียเวลา เรามาลองอัพกันดูหน่อย เลข6เนี่ยก็บอกว่ายังมันจะเพิ่มเจาะเกราะ30 อัพมา ไหนดูดิมันจะเจาะเกราะ30ได้จริงไหมอัพมาต่อไปความเร็วการเคลื่อนที่บวก 5% เคลื่อนที่เลยล่ะเคลื่อนที่นะโอเคอย่ามาอ่านตามผมนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหายไปแล้ว 1,500 ก็อัพมาได้แค่2อย่างต่อไปเป็นการบวกการโจมตีกายภาพ25อัพมา เสียไปอีก900โอ้โหแต่ละเวลนี่ลั่นโตจริงๆต่อไปบวกเจาะเกราะ30อัพมา ปึ๊บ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  โอเค อันสุดท้ายเป็น บวกความเร็วการเคลื่อนที่ 5% ก็กลายเป็นการเคลื่อนที่แบบโคตรจะไว ปกติเนี่ยตอนแรกได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน คือตอนแรกก็เป็นการอัพ skill ธรรมดานะต่อไปเป็นการเพิ่มการฟื้นฟูเป็นละ5วิแล้วก็บวกความเร็วการโจมตีมา 10% บวกเจาะเกราะ30บวกความเร็วการเคลื่อนที่5บวกกายภาพ25แล้วก็บวกเจาะเกราะ30อีกทีตอนนี้ก็เป็นเจาะเกราะ60แล้วแล้วก็บวกความเร็วการเคลื่อนที่อีก5ก็เคลื่อนที่เร็วขึ้นเป็น10อ่ะ มาดูซิว่ามันเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลยไป เริ่มเกมครับรอแมวเลยล่ะ โอเคทีนี้กดเริ่มเข้ามา โอเค ต่อไป รอคนกดเริ่มเกมเรามีเวลา30วิรอได้ทั้งวันว่ะพอดี จนตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว15วิ ไอ้สองตัวนี้มันก็ยังไม่กด ว่ะ คงไม่ต้องเล่นกันละวันนี้ โอเค5วินาทีสุดท้ายละกดตอนเหลือ5วิ สงสัยรอจังหวะ airi กูโดนแย่ง airi กูโดนแย่ง โอ้ไม่นะโอ้โหโอ้ไม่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 แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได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 ้ ส่งไปขอเล่น airi กูจะเล่น airi กูจะเล่น airi โอ้โหตอนนี้กูโดนแย่ง กูเจ็บเคยมั่งละ โอ้โหทุกคนงั้นเดี๋ยวตาต่อไปผมขอเล่น airi ละกัน โดนแย่ง ฮัลโหล ให้เกมมันสุ่มให้แล้วกันว่าได้ตัวอะไร ไอ้พวกเชียร์เนี่ย เดี๋ยวกูเชิญไป1-1มั่งแหละ ดูดิผมได้ตัวอะไร ตัวอะไรวะ ไหนดูดิ ได้เป็นอารมณ์ <laughs> โอเคทุกคนไปดูตาต่อไปกันดีกว่า ทุกคนเมื่อกี้นี่แม่งโดนแย่ง airi ครั้งนี้จะไม่ให้อยากขายแย่ง airi เด็ดขาด airi เป็นของข้า <laughs> ได้แล้ววันนี้ขอเล่นสายฟาร์มด้วยกันนานๆทีจะได้เล่นนะ <laughs> ปกติก็เล่นแต่ airi สาย ประมาณแบบว่า damage ผสมแท้งนิดนึงอะนะครั้งนี้ก็มาเล่นฟาร์มมาบ้างโอเคใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมมาดีกว่าฝั่งเรามี airi เวล10อาริสเวล10โอ้โหเทเวล10มีใครอีกอลูเมียเวล10ลิปโป้ด้วยเวล10โอ้โหทีมแล้วนี่แม่งเวล10กันทั้งทีม โอ้โหปกติจะไม่ค่อยเจอแบบนี้นะส่วนใหญ่เจอแบบประมาณ0 ถึง 5หรอประมาณเวล10สัก 2-3 คนอะตรงนี้แบบเวล10กันจะทั้งทีม ว้า น่าจะชนะใสๆอะชนะใสๆเลย <laughs> ไม่ใสหรอกชนะแบบทีมเวลสูงทั้งนั้นเลย <laughs> สภาพ ดู ตั้งแต่โลโบเวล10อิลูเมเวล10อลิสเลเวล10เทลเวล10ไวเทลเวล10ด็อกซี่เลเวล10รู <laughs> แล้วก็รอเรียลเวล10แอริเลเวล10นะ ส่วนด้านล่างเนี่ย ไฮยาเต้โอ้เขามีเวล10อลิสมีคิกซี่เวล10ว่ะแล้วก็มีแฟตเวล10ไปที่เหลือคือ <laughs> เห็นในความแตกต่าง <laughs> airi จ๋าระวังนะฉันเนี่ยจะเข้าไปจัดการเธอเองนะ airi เดียวกันก็ต้องได้เห็นนะว่าใครเก่งกว่านะเฮ้ย มาแล้วมาฟาร์มแล้ว airi ต้องการ buff ฟ้าแต่ฝั่งนู้นน่าจะโดนริโป้ยิงแล้ว buff ฟ้าไปใช้ งั้นเราต้อง buff แดงนะทุกคนโอเคทุกคนปกติเอ้ยตอนนี้ผมคุณอาจจะเห็นว่าผมอัพเวล2มาอัพ skill 2มาก่อนถามว่าทำไม skill 2มาก่อนเหรอฮะเพราะว่าเราผมใช้แบบเนี้ยใช้ปุ๊บเนี่ย skill 2มาชาร์จเลยใช่ไหม1วิก็ชาร์จเสร็จซึ่งปกติผมก็จะแบบอัพ skill 1นำเนี่ยทุกคนมาเล่น airi ใช่ไหมมันก็จะแบบตี monster ป่าเร็วๆขึ้นแรงขึ้นนะทุกคนแต่เนี้ยไม่ต้องเพราะว่า skill 2เนี่ยมัน reload แค่วิเดียวเพราะฉะนั้นอัพ skill 2ในโหมด 10v10 คุ้มกว่าเนาะ ต่อไปก็ค่อยอัพ skill 3เอ้ยค่อยอัพอันนี้ตามนะทุกคนนะ แต่คือก็ไม่แล้วแต่ใครจะ ก็แล้วแต่คุณจะทำอะไรก็ทำไป เพื่อนเรามันก็ฆ่าเร็วจบเร็วแล้วตอนนี้เราได้ buff แดงมาแล้วนะฮะเดี๋ยวรอเข้าไปชาร์จ เราเรียกจัง <laughs> เอาเฮ้ยหายไปไหนวะ อยู่นั่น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  อันตีมานี่ครับมานี่สิมานี่สิมานี่สิตายซะสิเอาเฮ้ยทำไมมันแดนไม่ติดวะ กูแดนไม่ติดทีเดียวนี่จบ 10v10 ค่อนข้างที่จะแหลกนิดหน่อยนะฮะ ไฮแวนมันซ่าไปเว้ย ผมจะมาฟาร์ม ไฮแวนมาตรงนี้มันซ่าไปก่อน ขออนุญาตนะ ตอนนี้ airi เราเนี่ย เวลาใช้ skill มันยังไม่ดูดเลือดเลยว่ะทำไมวะ ไม่เป็นไร รู้แค่ว่าตอนนี้เรา ค่อนข้างที่จะว่องไวได้ละ ล็อกซี่มานาหมดกลับไปเติมอยู่ ผมคิดว่าผมไม่ควรจะเข้าไปซ่าในป้อมมั่งแม่สี่เอ้า เฮ้ยสวัสดี ตรงนั้นน่ะเหรอแฟดอะแฟดจะมาสู้อะไรกับข้าอู้แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ
ขยับตัวไม่ได้เลยพวกเชียนี่ เชียร์ให้กำลังใจ
แฮร์รี่ฝั่งเขาเนี่ย กำลังห้าวๆอยู่เลยนะฮะ กำลังห้าวๆอยู่เลยนะครับกำลังห้าวๆอยู่เลยแต่ความแม่นยำของผมไม่เคยเป็นสองรองใครอยู่แล้วอันติโป้งโป้งเอ้ยไปดิครับไปดิครับอุ้ยกูห้าวเกินไปละไม่น่าห้าวเลยห้าวดอกเดียวถึงกับตายเฮ้ยตายแตกเรียบร้อย ตรงนี้กองกันเต็มกองกันเต็มกองกันเต็มพี่ชอบกองกันเต็มพี่ชอบ แต่พี่จะไม่ชอบถ้าไม่มีใครให้ค่าไม่มีใครให้ค่าจริงด้วย ล็อกซี่กำลังไล่บี้อลิน้อยอลิสน้อยอย่ามาฆ่าน้องโอ้อะไรวะฆ่าอลิทำไม ฆ่าน้องทำไม โอ้อะไรวะ ฆ่าโลลิพวกนี้วิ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 แฟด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  แฟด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 เฮ้เฮ้จ้าฮัจโจเฮ้ยมีใครมาแย่งคิวข้ามีคนมาแย่งมีคนมาแย่งครับผมไม่ให้หรอก เอา triple kill ไปผมได้สักตัวยังวะ ได้เทียว อีกหน่อยกูก็ไม่ได้สักตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเอามาเจอกันแล้ว 1-1 กันนะครับ 1-1 กันไหมล่ะครับไม่ใช่ 1-1 แล้วตัวแบบนี้กูก็ไม่น่าใช่ 1-1 แล้วนะครับ ไม่น่าใช่ 1-1 แล้วนะครับ โอ้ไม่ถึงโอ้เอื้อมไม่ถึงนิดเดียว เอื้อมไม่ถึงเอื้อมไม่ถึง รอดไปรอดไป ไม่ถึงรอดจากมือข้านะ อ้าวให้มันได้ ให้มันได้อย่างงี้ดิลิโป้ อย่างน้อยเจ้าต้องไม่ได้ buff ฟ้าอ้าว buff แดงมึงได้ไปได้ไงวะ อ้าวกดผิดนะขอโทษอย่างน้อยข้าต่อขอตอนนี้ ให้กูได้สักตัวถ้วยลิโป้ไอ้ ฟังมันถึงกับแตกไปหนึ่งตัวสับมานี่ มีไหมวะ ไม่มีแล้วเหรอ โอ้อะไรวะ อะไรวะ เฮียเฮียเตะสวัสดีเฮียเตะสวัสดีเฮียเตะ อู้ บับ ยำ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 ลิโป้แย่งกูแน่นอนเลย วิไม่แย่งด้วยวิเป็นคนดีว่ะรอบนี้ไม่แย่ง สงสัยไม่ชอบแย่งสาวน้อยแล้วนะ สาวน้อยขอแล้วกันนะ เฮ้ยแต่ อันที่กำลังจะมาแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม3 2 1จ้าไม่ทัน <laughs> อะไรกันล่ะครับเนี่ย สวกไทยไม่ทันโดนล้อเลี้ยวแย่งไปก่อนกูสวกไม่ทัน กาจะร้อนติแต่ล้อเลี้ยวมันมา เอ้ยไม่ใช่ล้ออีลูเมีย สะบัดซะแรงเลยลูเมียเหรอ ได้ดับจอกรอละ ออกติมนิดออกกรอบนิดๆละกัน เข้าไปเจาะเลยโจอ้าวเฮ้ยมันเจาะไม่โดนป้อมเจาะไม่โดนป้อมโดนละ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  โอเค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 ไอ้นี่ฝั่งก็มันห้าวแฟดตามไอ้นี่ยังไม่ทันอ่ะคิดแล้วละมันต้องคิดแล้วไม่แฟดมันต้องคิดแล้วไม่แฟดมันต้องคิดแล้วไม่แฟด เก็บ airi ได้แล้วโว้ยนั่งเก็บตั้งนานอาจารย์โดนนะตันผมเหรอครับผมตันขอตันคืนสักทีนะครับขอตันคืนสักหน่อยนะครับอุ้ยอุ้ย ฟัง
ลงตีน
โอเค ฝั่งเขาออกเกราะเราไม่ต้องกลัวเราไม่จำเป็นต้องมูนามาสะก็ได้เรามีจากเกราะต้องเท่าไหร่อ่ะ จริงๆก็ต้องออกนะเฮ้ยเจ้ามันเอาตาห้าวเหรอครับอ้าวเฮ้ยทำไมไม่โอ้ได้มันเฉยได้เฉยแต่เองต้องไม่ได้ ทำไมกูไม่ได้วะ ฝั่งรอบนี้โดนลัดบ่อยนะเพราะว่าฝั่งเราวิว10ก็ตั้ง <laughs> เกือบ10ตัวฝั่งเราวิว10ก็เกือบทุกตัว ฝั่งเขาวิว10กัน2-3ตัวเหี้ย เห็นแล้วท้อใจ ท้อใจแทนเนี่ย อาริสนะครับจังหวะนี้อาริส อันนี้อาริสกับแบดมกำลัง สนุกกันอยู่นะครับเราจะเข้าไปขัดขวางความบันเทิงของพวกเขานะครับเราจะไม่ให้อาริสหนีไปไหนนะครับแต่เน็ตมันจะทำให้หนีได้ไม่ให้หนีเอาเฮ้ยมันกระซวกไม่ทันครับผมมันกระซวกไม่ทันแต่แวนแย่งกูไปแล้ว เลือดกูไม่มี ฮัลโหล ตานี้ไม่ได้เกิดเลยว่ะทุกคน อยากเกิดบ้างฮะแต่คือเพื่อนมันแย่งหมดแล้ว เพื่อนเยอะเพื่อนเวล10เยอะโดนแย่งหมด เดี๋ยวค่อยทำไฮไลท์หมด10 10ไว้แล้วกันนะไฮไลท์ตอนผมเวล10อะ ลิโป้จะเรียกลิโป้ไว้โอ้โห โอ้โหไม่แย่งไม่ทันว่ะขอโทษทีเพื่อน เราแย่งนายไม่ทันเอง ได้ค่าวะ โอ้ขอเป็นคนกระซวกไส้มังกร อยากกระซวกมังกรมานานแล้วขอกระซวกมังกรได้ไหม ขอกระซวกมังกร ขอกระซวกมังกรขอกระซวกมังกรข้าต้องเป็นคนได้กระซวกไส้มังกร ข้าต้องเป็นคน ได้มันอีกแล้ว ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้ป้อมไม่มีคลิปก็ไม่มีแต่กูเข้าแล้วนะ อันตี เงี้ยอุ้ยยิงอุ้ยตามมายิงอีก <laughs> ไถป้อมไม่ค่อยแรงเลยวะ ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าจะไถป้อมเบาขนาดนี้มันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ ไม่น่าห้าวเลยตู ห้าวผิดจังหวะเมื่อกี้ <laughs> เลือดป้อมมันเหลือเลือดมากเกินไปเว้ยตีไม่ได้ตีไม่เข้าเฮ้ยบาแดนบาแดน ไปสิครับไปสิครับเขาไม่รู้ว่าเรากำลังไปหาครับผมเอาให้เขารู้ได้ไงวะ เขารู้ว่าเรากำลังไปหา เขากลัว ว่าเราจะเข้าไปกระซวกใส่ครับแต่เราก็เป็น carry นะครับเขาลืมไปแล้วเหรอว่าเราก็เป็น carry นะ ทำอะไรอะบาดาน อู้หูเวลเลือดนายกันมันจะเต็มแล้วเหรอเลือดนายกันมันจะเต็มแล้วเหรอเลือดนายกันมันจะเต็มแล้วเหรอจ้า นี่โดนก็ยังโดนนะ โอ้โห เฮ้ยกระซวกกระซวกแล้วเพื่อนเรากระซวกแล้ว เพื่อนเราก็ไปกระซวกโอ้ยโอ้ยนิ่งนิ่งอ้าวเฮ้ยเกมจบละ ยังไม่ทันได้ทำอะไร เกมก็จบซะละเอาละครับทุกคนเดี๋ยวผมนั้นคลิปนี้นะก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำไฮไลท์ให้ทุกคนดูแล้วกันนะ เอาละสำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็ลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ในภาคหน้าจ้าบ๊ายบายเย้